ลาบูลาบูลาบู ลาบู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 
ไม่พูดถึงไม่ได้แล้วค่ะกับลาบูบูปีศาจหูยาวจอมซุกซนที่มีนิสัยชอบช่วยเหลือคนอื่น หนูน้อยปีศาจฟันแหลมฟันหยักปากกว้างที่ทำเอานักสะสม ARTTOY หลงไหล วันนี้นะคะจะพาทุกคนไปทำความรู้จักลาบูบูกันค่ะ จุดกำเนิดเริ่มจากที่ศิลปินนักออกแบบชาวฮ่องกง KASINGLUNG ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากเทพนิยายยุโรป ผสมกับเรื่องราวของเอลฟ์จนกลายมาเป็นอาณาจักร The Monster โดยมีซิโมโน สปุก พาโต และลาบูบูที่เป็นหนึ่งในตัวละครที่สำคัญ สิ่งที่หลายคนยังไม่รู้นั่นก็คือน้องลาบูบูนะคะ เป็นเด็กผู้หญิงและที่สำคัญมีแฟนแล้วคือไทโคโค่นั่นเองค่ะ เมื่อถามถึงกระแสความฮิตในบ้านเราบอกได้เลยค่ะว่าหันซ้ายหันขวาต้องเจอทุกคนห้อยลาบูบูคอลเลกชันมาการอง แต่ที่ทำให้เกิดความฮอตฮิตน่าจะเริ่มมาจากแม่ชมและเหล่าตัวแม่ตัวมัมทั้งหลายนะคะ ออกมาโพสต์อวดความน่ารักของเจ้าลาบูบูที่มีในครอบครอง แต่ที่ทำเอาราคาพุ่งทะยานขึ้นสู่ฟากฟ้าแบบชั่วข้ามคืนเลยนั่นก็คือเต้าลิสนะคะ หรือว่าน้องลิซ่าโพสต์ภาพแบกกล่องลาบูบู งานนี้นะจ๊ะราคาจะไปสุดที่ตรงไหนต้องรอดูกันจ้า แค่นี้เหล่านักสะสมก็วิ่งทะลุกระจกเข้าไปคว้าน้องมาครองแล้ว หลังจากนี้ชาวเราอาจจะต้องเหาะเหินเดินอากาศเพื่อไปเอาน้องมาในครอบครอง บอกเลยเนาะว่าใครๆก็อยากได้เพราะว่าเหล่า The Monster นะคะ น่ารักทุกคอลเลกชันจริงๆจ้า